คือวงการของคริปโตเคอเรนซีอ่ะเวลาอะไรก็แล้วแต่นะ ที่มันเป็นข่าวแบบทางการอ่ะ แล้วพวกเพจใหญ่ๆ หรือสำนักข่าวใหญ่ๆ หรือคนที่เขาแบบว่าใหญ่ๆ หรืออะไรที่มันเป็นสื่อใหญ่ๆเขาลงอ่ะ แสดงว่าอันนั้นน่ะ <laughs> มันเป็นสัญญาณแห่งการที่จบรอบนะ ก็คือส่วนมากจะประมาณนั้น คือน้องหมูเด้งนะรันวงการบิตคอยน์3สัปดาห์ ราคาพุ่ง 1,400% อันนี้เป็นสำนักข่าวของไทย PBS ใช่ไหม ถ้าพวกเนี้ยเขาลงนะ ชัดเจนเลยว่า อ๋อ แสดงว่าคนใหม่ๆเนี่ยจะเข้ากระโดดไปนะครับ ถือมัน ผมพาไปดูน้องหมูเด้งนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ มีหมูเด้งจริง หมูเด้งปลอมอ่ะเพียบเลย อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ แต่พอดีเห็นแล้วแบบเสียวๆบางคนไปเกี่ยวมานะครับ เสียวๆบางคนไปเกี่ยวมา หมูเด้งตรงนี้อยู่ใน DEX นะครับ DEX นะครับ นี่หมูเด้ง หมูเด้งตอนที่ตีกราฟอยู่เนี่ยนะฮะ มันขึ้นไปประมาณเป็นล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 1,400,000% นะครับนะ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ หมื่นเปอร์เซ็นต์เหรอ ขึ้นไปอีกดิ ปึ๊บ ขึ้นไปอีกหน่อยดิ ปึ๊บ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  นู่นน่ะ ขึ้นไปขนาดเนี้ย ไอ้ข้างล่างอีกเท่าไหร่ไม่รู้ เอาง่ายๆว่าใครถ้าเกิดใครซื้อแบบมีมตั้งแต่เริ่มต้นๆเนี่ย ไอ้พวกแรกๆตรงเนี้ย ไอ้พวกนี้รวย แต่ถ้าเกิดว่าใครตามข่าวตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้กำลังเป็นข่าวเนี่ย อันนี้นะครับ ดอยนะครับ ดอยนะครับ ดอยชัดเจนมากนะครับ เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มเทแล้วนะครับ ไม่รู้แหละนะครับ ว่าอาจจะไปต่อหรืออะไรครับนะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีข่าวบอกว่าอีลอนเนี่ยเล่นด้วยไหมอีลอนซื้อหมูเด้ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่อีลอนจริงนะเนี่ย มันเป็น Twitter ปลอมนะอีลอนมาร์ค parody หรืออะไรเนี่ย parody อ่านผิดขออภัยแล้วกันนะ มันเป็น account ปลอมนะเขาก็มาปั่นนะเขาก็มาปั่นนะครับ แล้วก็มีแบบว่าหลายๆคนเนี่ย เห็นมีอยู่ account หนึ่งนะฮะ ซื้อแบบเยอะมาก โอ้นี่140,000นะ เอ้ย 1,400,000ขอโทษที นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมีมที่น่ารัก เป็นมีมที่น่ารักที่ทั่วโลกรู้จักแล้ว ที่ทั่วโลกรู้จักแล้วนะครับ เป็นมีมที่น่ารักที่ทั่วโลกรู้จักแล้วนะครับ แล้วก็ To the moon ไหม <laughs> ก็น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า list ในส่วนของ Bybit ใช่ไหม ก็ยินดีด้วยสำหรับใครอะที่มีของมันไม่มี AirDrop มันไม่มีของมาให้ใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขามองว่าอะไรเขามองว่าย่อนะ ขึ้นไปป้าบเขานี่ก็ให้แล้วก็ย่อนี่แล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปอีก คือผมมองว่ามันน่ากลัวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการที่ the moon ไปแล้วเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะมัน moon ไปเยอะ สำหรับใครที่ถือไว้แรกๆนะครับเป็นพวกเหรียญมีมเหรียญอะไรเนี่ยนะครับผมก็มีแต่ว่าผมไม่มีหมูเด้งนะครับผมยังมองอยู่ว่ามันน่าจะ scam หรือเปล่า นะครับสุดท้ายมันไม่ scam นะครับนะมันกลายเป็นมีมที่เขามาเล่นกันนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเขาบอกว่ามีอยู่หนึ่งบัญชีนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ซื้อไว้ล้านกว่าระวังจะเป็นของ Exchange นะผมหาไม่เจอระวังเป็นของ Exchange เขามาปั่นนะครับ แล้วเขามาปั่นเนี่ยเขาก็ลากไปนะครับเนี่ยน่าจะอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าของใครบ้างนะครับ ก็ หมูเด้งนะฮะเป็นที่รู้จักของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นความน่ารักของ hippo แคระนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของมีมของทางคริปโตนะเป็นมีมได้หมดนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของพวกที่เขาลงทุนกันเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับบางคนเนี่ย เล่นของฟรีอยู่ดีๆนะที่ผมจะบอกเนี่ยคือเล่นของฟรีอยู่ดีนะครับขันไม้คันมือไม่ไหวนะครับไปจัดหมูเด้งเข้ามาให้ จัดมาปั๊บนะครับเรียบร้อยนะครับหมูเด้งนะครับเขาออกกันเราเพิ่งไปเข้านะครับนะอันตรายนะครับอันตรายนะครับย้ำว่าอันตรายมากๆด้วยนะฮะ นะหมูเด้งมัน น่าจะติดเนี่ย 0.024 แล้วมันน่าจะพักบ้างนะ เพราะว่ารายวันของมันเนี่ยบวกมาตลอดเมื่อวานมันลบมา 12% นะครับก็ระมัดระวังนะครับก็ถ้าดูตั้งแต่เริ่มต้นมันบวกอยู่ 700,000% นะ ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะสูงกว่านั้นเดี๋ยวดูดิ ตรงนี้ไม่ซัดเป็น 800,000 เกือบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอก็แล้วแต่ว่าใครเขาจะเข้าจุดไหนอะไรนู่นนี่นั่นแต่ใครที่เพิ่งถือตั้งแต่แรกเนี่ยก็ถือว่าฉ่ำยินดีด้วยแล้วกันแต่ว่า ดูด้วยนะฮะนะอันตรายนะครับอันตรายก็ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าอย่างพวกเนี้ยอย่างของวิฟเนี่ย นะครับมันก็มีย่อมีอะไรของมันไปนะครับมันเป็นมีมมันเป็นช่วงอยู่นะครับก็ดูดีๆนะครับนะสำหรับใครที่มาถามว่า มีเทเลแกรมของหมูเด้งไหมมีเทเลแกรมในส่วนของ AirDrop ของหมูเด้งไหมยังไม่มาแต่ถ้ามาแล้วมันต้องให้โอนหรืออะไรพวกนี้ระมัดระวังด้วยนะ